วันนี้จะมาแชร์เคสเกี่ยวกับไทรอยเป็นพิษนะคะคอโตนะคะอันนี้เป็นองรอบเองนะคะก็ค,คือเขาเป็นไทรอยอยู่แล้วอ่ะแต่ว่ามันมีอาการคอบวมหนักๆน,นะคะคสองเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วทีนี้เขาก็จะมีอาการเหนื่อยนอนไม่หลับแล้วก็เดินเหมือนคนแก่ะคะ่ะ Mm hmm. คือเดินแรงแล้วก็ชอบบ่นประมาณว่าเออคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วหละเหนื่อยมากเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ <Ha. S 2> แล้วเฮน,นี่นะเขาก็สงสารเขาก็สงสารลูกนะเขาก็เลยบอก <Ha. S 2> ว่าอ่ะป้อมม,มีมีตัวไหนที่ช่วยค่ะไทยร้อยได้ไหมป้องก็เลยบอกว่าเอกโซ่ไงเอกโซ่ที่นะกินอยู่อ่ะแต่เขาบอกว่ามันหมดแล้วแล้วเฮนี่ป้องก็เลยบอกว่าอ่าต้องทานคู่กันนะเอกโซ่กับอูมิแต่นะ <Ha. S 2> เขาก็บอกว่างบเขาน้อย เดี๋ยวทานเอ็กโซไปก่อนแล้วกันก็งเลยให้เขาสั่งเอ็กโซไปนะคะค่ะแล้วทีน,นี้ทานได้ประมาณแปดวันทานวันที่สองค่ะวันละหนึ่งซองนะคะตอน,นสองซอ,อ,องอ่าถูกคือก็มีอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะบังก็เลยให้ทานสองตอนสองคุมแล้วทีน,นี้ทานได้แปดวันอ่ะอาการคอบวมอ่ะมันยุบลงอืมอ่ามันยุบลงแล้วค่ะแล้วทีน,นี้ทานมาประมาณอีกสิบกว่าวันสิบ ประมาณสิบหกวันนะคะอ่าน้องเขาก็ได้ไปหาหมออีกแล้วทีนี้หมอเขาบอกว่าอาการคอบวมเนี่ยลดลงแล้วนะอ่าหมอจะลดยาลงนะเพราอย่างเงี้ยแล้วทฮนี้ป้อมก็ส่งอูมิไปส่งทบอีกเขาก็ทานสลับอูมิกับเอ็กโซนะคะสลับกันวันละซองแล้วเฮนี้ผ่านไปานค่ะพอดีแม่ไปตลาดก็เลยแวะไปหาหลานค่ะแล้วทีนี้อ่า เขาก็บอกก็25วันน่ะอาการคอบวมนะ่ะมันมันยุบแล้วนะหายไปเลยค่ะแล้วหลานน่ะก็เดินปกติแล้วนะเดินกับ<ม>เดินกับสมภาเณ์อ่ะไม่ได้เดินเ<ม>หมือนกแกแล้วนะอะไรเงรี<ม>้ยแล้วทางแฟนเขาอ่ะก็เลยแซวว่าแง่ของเขาดีอย่างนั้นนะ่ะราคาก็เขาอ่างเงี้ยจะไม่ดีได้ไงอะ่ะอะไรเงรี้ยค่ะแล้วพองกัน<ม>ราคา ใช่ใช่การที่เราทานอูมิกับเอกโซเนี่ยมันก็จะช่วยทําให้อาประสิทธิภาพของยาอและอาการข้างเคียงอ่ะลดลงได้แล้วก็ทําให้อาการป่วยนั้นลดลงและดีขึ้นด้วยค่ะค่ะที่ลดยาลงอะค่ะลดยาลงจากกี่เมตรเป็นกี่เมตรนะคะจากสามเมตรนะคะเป็นสองเมตรน่ะอ๋อเป็นสองเมตรอืมแล้วหลานนี้อายุเท่าไหร่ขอทราบไหมคะ อันนี้ประมาณ20กว่านะคะหลังจากที่นะคะน้องได้ทานอ,าอูมิและเอ็กโซนะคะสลับสลับกันนะคะเป็นเวลาทั้งหมด25วันนะคะก็ทําให้อาการาทั้งคอที่โตนะคะแล้วก็อาการที่เหนื่อยแล้วก็มีอาการแบบว่าเดินคล้ายคนแก่นะคะทําให้อาการเหล่านี้เนี่ยดีขึ้นนะคะ<ช>ก็ตอนนี้น้องก็ใช้ชีวิตประจําวันได้ดีขึ้นใช่ไหมคะใช่ค่ะอ๋อใช่นะคะแล้วก็ยังต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะยังทานตอนนี้ก็ยังสลับอูมิเอ็กโซสลับอยู่ใช่ไหมคะใช่ค่ะอ๋อโอเคนะคะ